ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแหล่งสะสมกองหน้าระดับโลกมากมายนะครับตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมามีหัวหอกบางคนที่ทีมทุ่มเงินซื้อตัวมาร่วมทัพอย่างมหาศาลแต่ผลงานก็มีทั้งคุ้มค่ากับเม็ดเงินแล้วก็ไม่คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปนะครับ รายล่าสุดที่ดึงตัวมาร่วมทัพสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นก็คือเบนจามินเชสโกครับดาวยิงจากแอร์แบร์ไรซิกนะครับที่สโมสรทุ่มเงินไปอย่างมหาศาลครับแน่นอนว่ายูไนเต็ดคาดหวังว่านักเตะจะสามารถตอบแทนการลงทุนที่พวกเขาตั้งใจเอาไว้วันนี้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับการดึงกองหน้าตัวรุกสามคนมาร่วมทัพทั้งเบนจามินเชสโกไบรอันเอมเบอร์โมแล้วก็มาติอุสคุนยาวันนี้จะพามาดูสิบกองหน้าที่แพงที่สุดที่แมนยูดึงมาร่วมทัพใครคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าไปชมในคลิปนี้ครับ อันดับสิบครับรูทฟานิสเตลลอยนะครับสิบเก้าล้านปอนด์หรือประมาณแปดร้อยสามสิบหกล้านบาทย้ายมาจาก พี เอส วี ไอโอเฟน เมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับลงเล่นให้กับแมนยูไปกว่าสองร้อยสิบเก้านัดแล้วก็กระซวกตะข่ายไปหนึ่งร้อยห้าสิบลูกครับอดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆพร้อมกับการนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ แล้วก็ลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพในปัจจุบันนะครับอย่างละหนึ่งสมัยก่อนจะโบกมือลาสโมสรในปี สองพันหก เพื่อไปเล่นให้กับราชาชุดขาวและอัลมาดริดละครับเป็นไงครับคนที่สิบคุ้มไหม อันดับเก้าครับคริสเตียโนโรนัลโด สิบเก้าจุดเจ็ดสอง ล้านปอนด์ครับหรือประมาณแปดร้อยหกสิบแปดล้านบาทเป็นคำรบที่สองนะครับย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อปี สองพันหนึ่ง เล่นให้กับแมนยูไปห้าสิบสี่เกมครับยิงไปยี่สิบเจ็ดลูกโรนัลโดกลับมาพร้อมสถานะตำนานของผีแดงครับโดยซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสวนทางกับผลงานของปีศาจแดงนะครับโดย ซี อาร์ เซเว่น ซัดไปถึง ยี่สิบสี่ ประตูจากการเล่น สามสิบแปด แมตช์ในทุกรายการแต่ภายใต้การทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากทุกอย่างก็ไม่ค่อยราบรื่นและดันวิจารณ์สโมสรกับกุนซืออย่างรุนแรงผ่านสื่อนะครับสุดท้ายก็ต้องยกเลิกสัญญากับแมนยูเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสองแหละครับ อันดับแปดโรบินฟานเพอร์ซี่ ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบหก ล้านบาทนะครับย้ายมาจากไอ้ผู้ใหญ่อาร์เซนอลเมื่อปี สอง พันสิบสอง ลงเล่นให้กับแมนยูไป หนึ่งร้อยห้า นัด ยิงไป ห้าสิบแปด ลูก ฟานเพอร์ซี่สร้างผลงานอย่างโดดเด่นในซีซั่นแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับด้วยการตะบันไป ยี่สิบหก ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมช่วยทีมของกุนซือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคว้าแชมป์ลีกเป็นซีซั่นสุดท้ายของป๋านะครับแต่ อาร์ วี พี ก็ไม่สามารถทำผลงานได้เหมือนเดิมในยุคของเดวิดมอยส์ครับและก็โบกมือลาสโมสรไปในปี สองพันสิบห้า พร้อมสถิติซัดรวมไป ห้าสิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยห้า เกมในทุกรายการนะครับและคว้าแชมป์ลีกสมัยเดียวเท่านั้น อันดับ เจ็ด ครับเวนรูนี่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ย้ายมาจากเอฟเวอร์ตันเมื่อปี สองพันสี่ นะครับลงเล่นกับแมนยูไป ห้าร้อยห้าสิบเก้า เกม ยิงไปถึง สองร้อยห้าสิบสาม ประตู รูนี่สร้างผลงานขั้นเทพและก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำลายสถิติที่แสนยาวนานกว่า สี่สิบสี่ ปีของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับแล้วก็จบยุคทอง สิบสาม ปีในโรงละครแห่งความฝันด้วยการตะบันไป สองร้อยห้าสิบสาม ลูกจาก ห้าร้อยห้าสิบเก้า เกมอย่างที่กล่าวไปโดยตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า สมัยนะครับลีกคัพอีก สาม สมัย เอฟ เอ คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูโรปาลีก และก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีกอย่างละ หนึ่ง สมัยแหละครับ อันดับ หก ดิมิทาเบอร์บาตอฟ สามสิบจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ย้ายมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อปี สองพันแปด นะครับ ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เกม ยิงไป ห้าสิบหก ประตูครับ กองหน้าชาวบัลแกเรียที่ตะบันไป ห้าสิบหก ลูก และก็ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เกมนั้น ตลอดช่วงระยะเวลา สี่ ปี ช่วยให้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง สมัยนะครับ ลีกคัพ แล้วก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีกอย่างละแชมป์แต่สิ่งที่สาวกเรดอาร์มี่จดจำได้มากกว่าจำนวนประตู นั่นคือลีลาการเล่นที่แพรวพราวสวยงาม และก็มีเสน่ห์เวลาที่ได้เห็นเบิร์ฟไล่รำลีลาลูกหนังนะครับ อันดับ ห้า โจชัวเซิร์กซี่ สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหก ล้านบาทนะครับ ย้ายมาจากโบโลญญาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง เล่นให้กับแมนยูไปแล้ว สี่สิบเก้า ลูก ยิงไปทั้งหมด เจ็ด ประตูนะครับกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาฟอร์มการเล่นในบทบาทหน้าต่ำ แม้นักเตะจะสร้างผลงานไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลเดบิวต์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการซัดไปเพียง เจ็ด ลูกเท่านั้น แต่นักเตะยังน่าจะมีอนาคตกับทีม และรูเบนอโมริมก็ค่อนข้างชื่นชมนักเตะสไตล์แบบนี้ด้วยนะครับ อันดับสี่ อองโตนี่ มาร์คซิยาว ห้าสิบแปด ล้านปอนด์หรือราว สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า ลงเล่นกับแมนยูไปทั้งสิ้น สามร้อยสิบเจ็ด นัด และก็ยิงไป เก้าสิบ ลูก พี่หมากซัดไป สิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลแรกกับแมนยู และคว้ารางวัลโกลเด้นบอยนะครับ แต่การพัฒนาของเขาต้องสะดุดเมื่อโชเซ่ มูรินโญ่เข้ามารับตำแหน่งกุนซือแทนที่ของหลุยส์ฟานเกานะครับในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตลอดระยะเวลาที่อยู่กับทีม นักเตะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และก็ยูโรปาลีกอย่างละหนึ่งสมัย ก่อนจะอำลาทีมหลังจากจบซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันดับสาม ลาสมุส ฮอยลุน เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หรือราว สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาทครับ ย้ายจากอาตาลันตาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้ว เก้าสิบห้า เกม จำนวนประตูที่ทำได้คือ ยี่สิบหก ลูกครับ หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการซัดไป สิบหก ประตูในทุกรายการนะครับ รวมทั้ง ห้า ประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ซีซั่นที่สองผลงานดันสารวันเตี้ยลงครับ แล้วก็โดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องของฟอร์มการเล่น โดยซัดได้เพียง สิบ ลูก จากการลงเล่น ห้าสิบสอง เกม ปัจจุบันมีแววว่าดาวเตะชาวเดนมาร์กเตรียมหาสโมสรใหม่ เพราะไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของกุนซือรูเบนอะโมริมนะครับ อันดับสอง เบนจามินเชสโก เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ย้ายจากแอร์เบลเลฟซิกมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หลังจากผลงานการยิงประตูของแมนยูแค่ สี่สิบสี่ ลูกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาจำเป็นต้องหากองหน้าที่มีความเฉียบคม และตัดสินใจกระชากตัวเชสโกมาร่วมทัพได้สำเร็จ โดยผีแดงยอมจ่ายเงินค่าตัว หกสิบหกจุดสาม ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งอาจสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ หรือราว สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท เมื่อรวม add-on เข้าไปด้วยนะครับ และอันดับหนึ่งกองหน้าที่แมนยูดึงมาร่วมทัพแพงที่สุดก็คือโรเมลูลูคากูครับ เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ย้ายมาจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลงเล่นให้กับแมนยูรวมแล้ว เก้าสิบหก เกม ยิงไป สี่สิบสอง ลูกครับ ลูกากูตะบันไป สิบ ลูกจากการลงเล่น เก้า เกมแรก แซงหน้าสถิติเดิมของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันที่ทำได้ เก้า ลูกจาก เก้า เกมแรกที่เล่นให้กับสโมสรนะครับแต่หลังจากนั้นฟอร์มของนักเตะก็ค่อยๆหายเข้ากลีบเมฆ โดยทำเพิ่มได้อีก สามสิบสอง ประตูจาก แปดสิบเจ็ด เกมถัดมา ยิ่งไปกว่านั้นครับ บทบาทของเขาน้อยลงไปอีกในยุคของกุนซือโอเล่กุนนาโซชา และสุดท้ายก็ย้ายไปได้ดิบได้ดีกับอินเตอร์มิลาน ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาท ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ และนี่คือ สิบ กองหน้าแพงที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดึงมาร่วมทัพ แฟนๆคิดว่าใครคุ้มค่าที่สุด และใครน่าผิดหวังที่สุด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องคนคอบอลฝากกดปุ่มขอบคุณ หรือปุ่ม Super Thanks ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ถือเป็นกำลังใจสุดสำคัญเลยแหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม